พี่โชคดีหลาย ๆ เรื่องเลยนะ เรื่องนั้นๆ มีไปอยู่เสมอ Lucky Moment ของพี่ เดือนหน้าพี่ไปตปท พี่ไม่ได้มาเจอเลย คิดถึงไปนะ ไปต่างประเทศ อ๋อ ไปต่างประเทศ พี่นุก สวัสดีครับพี่นุกเจ้าเก่าเจ้าเดิม ขอบคุณสำหรับ รองเท้าด้วยพี่นุก นี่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  กัด กัด แต่ก็ใส่แล้วเท่วะ ใส่แล้วมันดูมีภูมิฐานเวลาผมใส่เดินอย่างเงี้ย เดินแบบนี้ มันหลวม <laughs> ละเล่นละเล่น ใส่ได้แล้วมันก็พอดี อันนี้คือ เวอร์ซาเช่คืออะไรอ่ะ ทีแรกนึกว่าแต่เป็นน้ำหอมที่เราติดในรถนั่นน่ะ โอ้ ข้อมือ ขอใส่หน่อย เวอร์ซาเช่ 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 ชื่อคุ้นๆนะ แต่ไม่รู้จักหรอก เวอร์ซาเช่ลิสออน ปรับยังไงอะปรับพี่ทำไมปรับได้อะ
ไม่ใช่พี่ไปเอานี่ขยะตรงนี้แล้วไปก็ปรับ
อ๋อ ถ้าตะขอมันหลุดหายล่ะ
เอาอย่าให้หลุดสิ
เอา ใส่ถูกหรือเปล่า ใส่ถูกหรือเปล่า โอ้ ใส่แล้วดูเท่มากเลยนะครับ เวอร์ซาเช่ โอ้ย แล้วก็มีเงินลบ มีดอกไม้ธนบัตรด้วย แล้วก็นี่คืออะไร อะไรอะไร โอ้
รู้ว่าไปต้องแกะ
ทำไมอะไรแปลกประหลาดจังเลย
นะ มันสิเมิด
ขอบคุณที่คอยรักและ support ปายเสมอเลย มีทุกเรื่องราวเลยนะคะพี่โนจะคอยรักและ support กับของทุกๆอย่างเลย บางอย่างกำไลอ่ะผมยังไม่รู้เลยว่ามันคือของที่มันแพงอ่ะ ไอชาแนลอะไรพวกเนี้ย แล้วก็มีรองเท้า อ่ะ ปะไม่ไปไม่รู้ว่าเวลาเราจะไปงานหนึ่งงานเราจะไปซื้อรองเท้าที่ไหน แล้วก็พี่ผมขอถามเป็นเก็บความรู้ของผมได้ว่าถ้าอยากได้รองเท้าเนี่ยที่มันเป็น เขาเรียกว่าแบรนด์นี้เนี่ย ยี่ห้อตอนนี้อ่ะมันต้องไปซื้อที่ไหน เราไปเราก็ไม่เคยไปรู้ว่าสยามพารากอนมันเป็นยังไงเคยไปแค่ดูนิทรรศการพิกิตตอนนั้น แล้วก็ไม่เคยเข้าอีกเลย แล้วก็ได้ไปเข้ารอบล่าสุดที่ไปคมชัดลึก เขาพาเดินตั้งแต่พารากอนไปสยามแล้วก็กลับไปกลับมาแล้วก็โอ้โหทำไมมันใหญ่ขนาดนี้เลย ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณที่ support น้องคนนี้นะครับกับของทุกๆชิ้นเลยนะ Lucky Moment เช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ